นี่ครับพานิกกี้ไปหนักเบามาแล้วเรียบร้อยนะครับกลับมาก็เดี๋ยวให้อาหาร นิกกี้และเจ้าลายกันเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เป็นอาหารเม็ดนะครับสลับกัน ให้บำรุงขนน้องนะครับ มานี่มา ไปกิน ก็เพิ่งกลับมาจากพาไปหนักเบานะครับ ไปลายไปกินไป ลายน่าจะยังไม่หิวนะครับนั่ง นั่งดูเฉยเลยนะ นิกกี้น่าจะหิวมากนะครับ ไปวิ่งมาเหนื่อยๆลายไปกินไป ไปกินไปกิน ไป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 กินก่อน เพิ่มพลังก่อนไปลายไปเพิ่มพลัง น่าจะยังไม่หิวนะครับเจ้าลาย แต่ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวน้องก็ไปกินนะครับ เอาสลับถาด มาอ้อนอะไรลาย อยากกินอะไร ไปไปไปกินก่อนไปไป สับไปสับมาแล้วนะครับนิกกี้ มาอ้อนอะไรนิกกี้หึ ไปไปกินให้หมดไปนิก กินให้หมดก่อนไป น้องลายก็กลัวพี่นิกนะครับ นี่เขาก็สลับไปสลับมา ลายก็หลีกให้นะครับ ลายไม่ไหวนะครับ ลายก็นอนกินเลยนะครับ ยืนไม่ไหวแล้วอ้วนนะครับ นอนกินแล้ว ให้น้องวันให้น้องกินนมนะครับ น้องไม่ได้กินนมนานแล้ว ก็ กินเร็วมากเลยนะนิกกี้ แป๊บเดียวจะหมดแล้ว หมดแล้วนะนิกกี้ หมดแล้วนะครับเจ้าลาย ไปไปกินต่อไป ไปไหนนิกกี้มานี่มา ไปกินให้หมดไปนิกกี้ไป ไปกินอาหารให้หมดแล้ว ใส่อิ่มนมแล้วนะครับ ไปไหนอีกแล้วสำรวจอีกแล้ว สลับฐานกันกินแล้วนะ นี่ก็เดิน เออนิกกี้ อิ่มแล้วครับนิกกี้ไปนอนเล่นแล้ว เจ้าลายมากินต่อนะครับเจ้าลายยังไม่อิ่ม นิกกี้มานี่มา นิก นิกกี้ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ให้ดูการอยู่ของน้องๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ